สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน วันนี้นะครับผมมีของเล่นใหม่มารีวิวให้เพื่อนๆดูเนาะ เป็นตัวไมโครโฟนนะครับ ก็ตัวนี้ ก็เป็นยี่ห้อโบย่านะครับ นี่เพื่อนๆ จะเป็นรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้จะมี มันเป็นไวเลสนะเพื่อนๆ ก็คือ มีตัวตัวรับหนึ่งตัวแล้วมีตัวไมโครโฟนสองตัวนะครับ เนี่ยของโบย่ายี่ห้อ ยี่ห้อโบย่าใหม่นะเพื่อนๆ อ่านี่เป็นตัวนี้นะครับ โบย่าใหม่เนาะเห็นเขาว่าดีกันตัวนี้ ก็เลยลองซื้อมาทดสอบ ใช้ดู ตัวนี้สเปคคร่าวๆ สเปคคร่าวๆก็จะเป็นไมค์ไร้สายนะเพื่อนๆแบบส่ง สองรับหนึ่งนะเพื่อนๆ ตัวเนี้ยสามารถบันทึกเสียง ผ่านเข้าตัว ไมโครโฟนได้เลย เพราะในตัวไมค์เนี่ยนะเพื่อนๆ มีหน่วยความจำถึงแปดจิกเลยนะครับ ตัวเนี้ย ตัวตัวไมค์ ที่ที่ติดเสื้อ อันนี้มีความจำแปดจิกเลย เขาบอกว่าบันทึกได้นานเนี่ย ประมาณ สิบห้า ชั่วโมงเลยนะครับ เพื่อนๆ แล้วตัวเนี้ยคือตัวตัวตัว body เนี่ยจะเป็นเคสชาร์จด้วย ก็คือสมมุติว่าถ้าเราเอาตัวไมค์อ่ะ กลับเข้าไปที่เคส ตัว body เนี่ย ก็คือจะชาร์จไฟเข้าไปใน ตัวไมโครโฟนเลยนะครับ ก็คือชาร์จทั้งไมโครโฟน ชาร์จทั้งทั้งตัวรับเลย ชาร์จได้หมดนะครับ ก็คือตัวเนี้ยตัวเซิร์ฟเวอร์ตัวรับเนี่ย สามารถฟังเสียงแบบเรียลไทม์ได้เลยนะเพื่อนตามสเปคเขาบอก ก็คือ มีช่องเสียบหูฟังแล้วก็ฟังได้เลยนะ ตัวนี้เขาเคลมว่าใช้งานได้ไกลถึง สองร้อย เมตรเลยนะครับ มีโหมดตัดเสียงรบกวนเนาะ อันนี้ก็ Noise Cancellation Control นะเพื่อนก็มีโหมดตัดเสียงรบกวน เท่าที่เคยดูดูรีวิวมาก็ ดีดีมากนะครับ ก็เลยลองซื้อมาใช้ดู รองรับความถี่กว้างนะเพื่อน อันนี้อยู่ที่ ยี่สิบถึงสองหมื่น เฮิรตซ์เลย ตัวนี้จะทำให้คุณภาพเสียงดีเลยนะครับ เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ได้ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้ ผ่าน Type C เนาะ แบตเตอรี่เนี่ยใช้ได้นาน สิบ ชั่วโมงนะครับ หก ชั่วโมงหากหรือ หก ชั่วโมงนะ หากบันทึกเสียง นะครับ มาพร้อมที่กั้นลมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแกะให้ดู อ่า นี้เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลย ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ อันนี้ผมยังไม่ได้ไม่ได้เปิดเหมือนกันนะ เพราะว่าเพิ่งได้รับของ ก็เลยเอามาลองเปิดพร้อมให้เพื่อนๆดูไปด้วยเลย อ่า นี่นะครับ ภายในก็จะประมาณนี้ อันนี้กล่องอะไรนะ อ่า อันนี้จะเป็นตัวเครื่องนะครับ ก็มีใบรับประกัน มีคู่มือเนาะ อ่า อันนี้เป็นคู่มือ นี่ อันนี้ คู่มือนี้ก็จะมีรายละเอียดบอกอยู่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นใช้กับกล้อง ดี เอส แอล อาร์ นะครับ เป็นพวกกล้อง Action Cam ดี เอส แอล อาร์ อะไรได้หมดเลย ที่เป็นหัว สามจุดห้า นะครับ ก็คือใช้ได้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรับเนาะ ตัวรับสัญญาณนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวไมโครโฟน นี่ อันนี้จะเป็นไดอะแกรมการเชื่อมต่อกับ iPad กับโทรศัพท์นะครับ อันนี้จะเป็นใน Body Charge เขา ตัวนี้ตัว Body Charge เนี่ย สามารถชาร์จไร้สายได้ด้วยนะครับ เพื่อนๆ ก็คือถ้าเรามีแท่นชาร์จไร้สายเนี่ย สามารถใช้ตัวนี้ชาร์จได้เลยนะ อันนี้เป็นตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวลองดูกัน อ่า ตัวเครื่องก็จะประมาณนี้ มาพร้อมเคสสีดำนะครับ อ๋อ วัสดุดีนะเพื่อนๆ ดีเลย มีโลโก้อยู่ด้านหน้าเลย โอ้ วัสดุใช้ได้นะครับ จากการสัมผัสครั้งแรก ดีเลยแหละผมว่า ตัวนี้มีไฟแสดงสถานะนะครับ ก็คือสถานะแบตเตอรี่ ว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยภายในก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ก็จะมีตัวรับตัวหนึ่ง แล้วก็ไมโครโฟนสองตัวนะครับ ตัวนี้จะมีชาร์จไร้สายด้วย อันนี้จะเป็นด้านใต้เขาถึงเวลาถ้าเกิดเรามีแท่นชาร์จไร้สายแล้วก็ไปแปะได้เลยนะครับ ไม่ต้องเสียบสาย อันนี้เดี๋ยวเราลองมาดูที่ตัวกัน อ่า ตัวไมค์ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวไมค์ก็จะเล็กๆนะครับ เพื่อนๆไม่ใหญ่เนาะ นี่ก็กำลังดีนะครับ ผมว่า อันนี้เป็นแถบแม่เหล็กนะครับ ตัวนี้เป็นแม่เหล็ก เนี่ยคือสามารถติดปกเสื้อได้ เนี่ย เป็นนี้เป็นแม่เหล็กนะครับ เอาไว้ติดปกเสื้อครับ เนี่ยตัวนี้ก็จะมีข้างใต้ก็จะมีแม่เหล็กน้อยๆอยู่นะครับ ก็คือพอเราใส่ไปเนี่ยมันจะดูดนิดนึงอ่ะ ดูดให้ติดคือไม่ไม่ร่วงเคสอะครับ ถ้าเกิดอยู่ในเคสคือแน่นอะไม่ร่วงนะ ตัวนี้ก็จะเป็นที่เสียบโทรศัพท์นะครับ ตัวนี้เป็น Type C นะครับ นี่อันนี้ก็จะเสียบเข้ากับตัวเซิร์ฟเวอร์ แล้วฝั่งนี้ก็จะเสียบโทรศัพท์นะครับ อันนี้จะเป็นเสียบกับ รู้สึกจะเป็นพอร์ต Lightning อันนี้จะเป็น iPhone นะครับ ตัวนี้จะเป็นที่เสียบ โทรศัพท์ iPhone เนาะ อ่า นี่ เดี๋ยวไปดูในกล่อง กล่องเล็กเขาบ้างนะครับ อ๋อ อันนี้เขามีถุงมาให้ด้วยนะครับ ถุงใส่ อุปกรณ์นะครับ ในนี้ก็จะมี สายชาร์จนะครับ แล้วก็มีไมค์ ที่เป็นไมค์ติดเสื้อมาให้ด้วยนะ สองเส้นนะครับ โอ้ ถือว่าคุ้มมากนะครับ เนี่ยมีไมค์ติดเสื้อมาให้ด้วยสองอัน คือไมค์ติดเสื้อคือเอาไว้ใช้กับไมค์ตัว กล่องตัวนี้แหละครับ ตัวตัวไมค์ไร้สายตัวนี้แหละ คือตัวนี้เอาไปเสียบกัน แบบนี้ แล้วตัวเนี้ย สายเนี่ยเอาไปติดเสื้อนะครับ ก็คือน่าจะทำให้รับเสียงได้ อีกอีกแบบหนึ่ง อ่าอันนี้ก็จะมีอันนี้มาให้เนาะ อันนี้เป็นสายเสียบกล้องนะครับเพื่อนๆ ก็คือจะเป็นแจ็ค ที อาร์ เอส สามจุดห้า มิลเนาะ ฝั่งหนึ่งก็คือเสียบกับเซิร์ฟเวอร์ ตัวรับ ไอ้ตัวส่งนี้ อันนี้เขาเรียก อันนี้ก็เรียกตัวรับสิ ใช่ ก็คือเสียบกับตัวรับนี้ แล้วก็เข้ากับกล้อง ดี เอส แอล อาร์ เราหรือว่ากล้อง Action Cam พวก GoPro พวกอะไรพวกนี้ครับ ที่มี พอร์ต สามจุดห้า เนาะ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นสาย ยู เอส บี Type A เป็น Type C นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี ที่สำหรับชาร์จกล่องนะครับ เอาไว้สำหรับชาร์จแท่นชาร์จนะเพื่อนๆ เดี๋ยวลองดูในนี้กันว่า มีอะไรอีกนะ อ่า นี้ นี้ อ่า นี่มีนี่ อันนี้จะเป็นจุกยางของไมโครโฟนอันนี้นะครับ นี่ อันนี้จะใส่แบบนี้ นี่เป็นจุกยางของอันนี้มีสองอัน นี่ อันนี้ใส่อย่างนี้นะครับ อ๋อ อันนี้เป็นจุก เป็นจุกที่เอาไว้สำหรับใส่ตัว ตัว ตัวไมโครโฟนตัวนี้นะเพื่อนๆ อ่า นี่ อันนี้จะเป็นตัวนี้ อ๋อ นี่เขามีตัวนี้มาให้ด้วย คือ สำหรับใส่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองใส่ดูก่อนใส่ยังไงนะ อ๋อ ตัวนี้จะมีบ่าอยู่นะเพื่อนๆ อ๋อ จะมีบ่านะครับ ก็คือต้องใส่ให้ตรงบ่าเขาแล้วก็หมุนนิดนึง ถึงจะล็อกอยู่นะครับ อ่ะโอเค อันนี้ก็คือเอาไว้ใส่ตรงนี้ มีสองอัน อันนี้จะเป็น พอร์ตที่ต่อ Type A นะครับ แปลงเป็น Type C สำหรับเสียบคอมที่เป็นหัว Type C นะครับ ตัวนี้ อันนี้เขาก็มีมาให้ด้วย โอ้ ในแพ็กเกจเขาถือว่าคุ้มมากเลยครับ ผมว่า คือราคาประมาณนี้แต่ให้ของมาครบเซตเลย ตัวนี้จะเป็นสำหรับเสียบ ใช้กับไมค์สายนะครับ ไมค์สายตัวนี้สำหรับ ติดปกเสื้อนะครับ มีมาให้สองอันเหมือนกัน นี้จะเป็นคู่ของอันนี้ อ่า ประมาณนี้นะครับ ถือว่าคุ้มนะครับ ก็คือ ได้มา ค่อนข้างครบเลยครบเลยแหละ เอาจริงก็คือ มีทั้ง ไมโครโฟนแบบไร้สาย มีทั้งแบบมีสายมาด้วย ถ้าเกิดสมมติอยากใช้แบบมีสายก็คือ เอาตัวไมโครโฟนเนี่ยไปเสียบกับตัวตัวส่ง นะครับ ตัวส่งที่เป็นตัวรับไมค์เนี่ย แล้วก็ใช้ติดปกเสื้อได้อีกแบบหนึ่งนะครับ โอ้ ถือว่าคุ้มเลยนะ เดี๋ยวเราลองมาเปิดอันนี้ดูกัน ว่าหน้าตาข้างในจะเป็นยังไงเนาะ อันนี้กดค้างไว้นะครับ กดค้างไว้แป๊บหนึ่งอ่า มาแล้ว อ๋อ ตัวนี้เป็นหน้าจอ แอล ซี ดี เลยนะครับเพื่อนๆ ก็คือเป็น เนี่ยที่สเปคที่เขาบอกเนี่ยเขาบอกว่า High Resolution นะ เป็น โอ แอล อี ดี Screen เลยนะเพื่อนๆจอนี้ ก็คือตัวเนี้ยพอเรา เราเปิดไมค์เนี่ย เปิดไมค์ตัวเนี้ยมันจะแพรกันเลยนะครับ เดี๋ยวลองเปิดไมค์ตัวนี้ก่อน ดูสังเกตไฟข้างบนนี้นะครับ นี่อันนี้ผมเปิดแล้วนะ อ่า สัญญาณมาแล้วเพื่อน เป็นไงครับ ขึ้นแล้ว ฮัลโหล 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 ทดสอบ ทดสอบ ฮัลโหล ฮัลโหล อ่า ไฟขึ้นแล้วนะเพื่อน เห็น เห็นสัญญาณไหมครับ ฮัลโหล ฮัลโหล ทดสอบ ทดสอบ ขึ้นแล้วนะครับ อ๋อ อันนี้จะเป็นออโต้นะครับเพื่อนๆ ก็คือถ้าเกิดสมมุติว่า เราเปิดไอตัวส่งเนี่ย ตัวรับมันจะเชื่อมต่อกันเลยเนาะ ก็คือไม่ต้องไปทำอะไรเลย ตัวนี้ก็เร่งลดเสียงได้นะครับ ก็คือต้องไปที่เข้าโหมดตั้งค่าเขาเนี่ย แล้วก็เร่งลดเสียงได้ ตัวนี้ ที่ตัวไมค์นี่ก็จะมีสองปุ่ม ก็จะมีปุ่ม ตัวนี้เขาเรียกว่าตัว ไอ้น้อยนะครับ ปรากฏตัวเนี้ยคือจะตัดเสียงรบกวนออกหมดเลย นะครับ สีแดงนี่จะเป็นปุ่ม Record นะครับ ก็คือตัวเนี้ยเขามี Memory มาแปดจิกในตัว สองตัวเนี้ยคือเหมือนกันก็คือมี Memory ในตัวแปดจิก เกิดสมมติว่าเรากด Record เนี่ยคือก็จะเมมเข้าไปในตัวนี้เลย นะครับ ถึงเวลาเราจะเอาไฟล์ไปใช้งานก็คือเสียบ ยู เอส บี Type C ตัวเนี้ยเข้าคอมพิวเตอร์นะครับ เอาดึงข้อมูลออกไปใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะสะดวกหน่อย คือเอาไว้สำหรับ save save แบบว่าเราออกไปถ่ายงานอย่างเงี้ย แล้วเสียงมันไม่เข้ากล้องอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆ พอแล้วเสียงไม่เข้ากล้องถ้าเกิดสมมติเรากลับมาอย่างเงี้ย แล้วมาดูรู้ทีหลังว่าโอ้ ไม่มีเสียงเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ คืองานนั้นอาจจะเสียเลยก็ได้ ตัวเนี้ยคือมันอาจจะ save ได้อีกระดับหนึ่งอ่ะ คือ ตัวตัวเขาเนี่ยบันทึกได้ สิบห้า ชั่วโมงอยู่แล้ว ถ้าเกิดกด Record ตัวเนี้ย เราสามารถ บันทึก เข้ากล้องไปแล้ว แล้วก็บันทึกเข้าตัวไมค์ตัวนี้ด้วยก็ได้ สำหรับ save ไฟล์เสียงเป็นสองต่อเงี้ยครับ อ่า นี่เดี๋ยวผมจะลองกดปุ่ม noise ให้ดูนะ ถ้าไฟตรงนี้จะเปลี่ยนสีนะครับ อ่า เนี่ยถ้าเกิดเป็นสีเขียวอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยคือเขาจะเข้าโหมด noise แล้ว ตัวเนี้ยคือจะตัดเสียงรบกวนนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเรากดออก เป็นสีนี้ก็คือเป็นโหมดปกติเนาะ ตัวนี้ ตัวสีแดงนี่พอเรากดแล้วไฟตัวนี้มันจะขึ้นนะครับ อ่า อันนี้คือเราได้ record เสียงเนี่ยเข้าไปอยู่ที่ memory ของเขาแล้ว ตัวนี้คือ สามารถเอา สัญญาณจากตัวเครื่องเนี่ยออกเป็นไฟล์ดิจิตอลไปเข้าคอมพิวเตอร์ได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่า ไฟแดงนี้ขึ้นนะ อ่า นี่เดี๋ยวผมกดออกก่อน อืม วัสดุใช้ได้เลยนะครับ ผมว่า ก็คือดูดีเลยแหละ ในราคานี้เนาะ เนี่ย ยี่ห้อนี้เขาก็ ดังอยู่นะครับ ในเรื่อง ทำไมโครโฟนนะครับ ตัวนี้เขาเคลมไว้สองร้อยเมตรเนาะ คือระยะไกลอะ ระยะที่ รับส่งได้นะครับ สองร้อยเมตร แต่ก็ยังไม่ได้ลองนะครับว่า จะถึงขนาดนั้นจริงไหม แต่แต่ น่าจะถึงนะครับ เขาบอกว่า ถ้าเกิดสมมติเอา ให้ตัวเครื่องเนี่ยชนกันอย่างเงี้ย คือไม่มีอะไรขวางเนี่ยอย่างเงี้ยได้แน่นอนนะครับ ที่โล่งที่อะไรอย่างเงี้ย ติดแน่นอนนะครับ อ่า เดี๋ยวลองลองเปิดอีกตัวหนึ่ง ว่าติดไหมเนาะ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้เปิด ยังไม่ได้ลองนะครับ อ่า ติดแล้วนะเพื่อนๆ อ่า อันนี้ก็ พอเราติดแล้วก็เชื่อมต่อเลยเนาะ นี่ ตัวนี้ก็สัญญาณ วี ยู ก็ขึ้นเลย Hello Test Hello Test Test อ่า ขึ้นเลยนะครับ ลองเปิดหน่อย เดี๋ยวลองกดบันทึก อ่า ติดหมดนะครับ อืม วัสดุโอเคเลยนะผมว่า เกิดเพื่อนๆท่านไหนกำลังหาไมโครโฟน ไร้สายไปใช้บันทึกเสียงใช้ทำ วี vlog ใช้ถ่ายลง YouTube นี่ก็ แนะนำนะครับ เพราะตัวเนี้ยเคยเคยฟังเสียงมาบ้างแล้วแหละ มันถือว่าโอเคเลยแหละ ไม่ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ ก็คือในเรทราคานี้ ทำได้ วัสดุได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคนะผมว่า นะครับ ตัวเนี้ยคือเสียงมันจะออก แนวทุ้มๆใหญ่ๆหน่อยนะครับ ก็คือ พอเราพูดไปเนี่ย เสียงมันจะออกหนาๆใหญ่ๆเลยแหละ ตัวเนี้ย ตัวนี้จะเป็นไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ มันตัวนี้จะเป็น ไมค์ของเขา แล้วตัวเนี้ยมันจะดี ตรงที่คือตรงนี้มันจะปรับได้นะครับ ก็คือ มีฝั่งไลน์ฝั่งไลน์ก็คือใช้ไมค์ในตัวเขา แล้วก็ใช้ไมค์ ที่รูนี้เป็นไมโครโฟนนอกอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติเราปรับมาที่ไลน์เนี่ย เราปรับมาที่ไลน์ปุ๊บเนี่ย ช่องนี้มันจะเปลี่ยนเป็นเอาสัญญาณไลน์เข้าแล้วนะเพื่อนๆ ก็คือช่องเนี้ยคือจะเอาสัญญาณเสียงจาก ซี ดี หรืออะไรก็แล้วแต่ที่อยากจะบันทึกเข้าไปนะฮะ คือ ใช้ ไลน์เข้าสัญญาณอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นไลน์ใช้เข้าเนาะ แต่ปกติก็ไม่ค่อยมีใครเอาสัญญาณไลน์มาเข้าตัวนี้เรามาถ้าเกิดจะเข้าคอมก็อาจจะ เข้าผ่าน Audio Interface หรือว่าผ่าน Digital Mixer อะไรอย่างนี้น่าจะสะดวกกว่าเนาะ แต่แต่ก็ไม่แน่เผื่อ มีใครใช้ก็ก็ได้นะ ได้เหมือนกัน อ่า นี่ก็มีแม่เหล็กเหมือนกันนะครับ อ่า เดี๋ยวลองเปิดสองตัวพร้อมกันเลย ต้องกดค้างไว้สามวินะครับเพื่อนๆ อ่า เวลา ติดพร้อมกันแล้วจนตัวเซิร์ฟเวอร์นี้ก็ติดหมดเนาะ นี่ ก็มีไฟ วี ยู ขึ้น ฮัลโหล ฮัลโหล test ทดสอบ ทดสอบ ฮัลโหล test หนึ่ง สอง ทดสอบ ไฟ วี ยู ก็มีแสดงสถานะอยู่นะครับ ตอนนี้คือสัญญาณอยู่ที่ ศูนย์ ดี บี เนาะ ทั้ง A แล้วก็ B ศูนย์ ดี บี ทั้งคู่เลย ตัวเนี้ยคือมันจะดีอีกแบบหนึ่งคือ พอเราสมมติว่าเราเปิดสองตัวพร้อมกันอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆ ก็คือมันตั้งเป็นสเตอริโอได้ คือฝั่งหนึ่ง L ฝั่งหนึ่ง R เนาะ ก็คือสมมติว่าเราไปใช้ในโปรแกรมตัดต่อเงี้ย สมมติอยากจะให้ คนสองคนพูดพร้อมกันเนี่ย อยากให้คนฝั่งหนึ่งดัง L อีกฝั่งหนึ่งดัง R แบบว่าทำให้มัน balance เสียงแบบให้ดังไม่เท่ากันเงี้ยทำได้เลยนะครับ ก็คือสัญญาณ มันแยกกันสองฝั่งอยู่แล้วอ่ะ คือเราสามารถไปใช้ในโปรแกรมได้เลย นะครับ เนี่ยตัวนี้จะมีแม่เหล็กน้อยๆดูดอยู่ในกล่อง เวลานั่นจะจะไม่ไม่ไม่หลุดนะครับ เดี๋ยวผมลองปิดก่อน วัสดุถือว่าดีเลยนะเพื่อน ก็คือทั้งเนื้อพลาสติกทั้งวัสดุไม้อะไรอย่างเงี้ย ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เนี่ยยี่ห้อโบย่าเนาะ นี่ อันนี้ผมไม่เห็นรีวิวมานะ เขารีวิวกัน เออ มันก็น่าจะโอเคก็เลยลองดู แต่มันโอเคจริงๆแหละ เท่าที่ดูวัสดุ เท่าที่ดูอะไรอย่างเงี้ย ไอ้ตรงเนี้ยคือไปใส่บนหัวกล้องได้เลยนะครับเพื่อนๆ ใส่บนเขาเรียกอะไร hot shoe ป่ะ hot shoe กล้อง Action Cam หรือว่า ดี เอส แอล อาร์ เนี่ย ตัวนี้ใส่ได้เลยนะ สวดเสียบเสียบเข้าไปได้เลยนะครับ <coughs> อันนี้ก็จะเป็นพอร์ตที่สำหรับเอาไว้ชาร์จในแท่นชาร์จเขานี่ ข้างล่างก็จะมีเป็นปลั๊กอยู่ เพราะนั้นเอาลงไปก็จะชาร์จพอดี เนี่ยครับ อุปกรณ์ให้มาครบเลยนะเพื่อน ก็คือครบชุดเลยแหละ สัญญาณเสียงของไมค์ตัวนี้นะครับ เขาเคลมไว้ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ดี บี นะครับ เพื่อนๆ ที่จะทำให้เสียงมันแตก โอ้ คือเป็นเสียงที่ดังมากนะครับ หนึ่งร้อยสิบห้า ดี บี นะ ตัว ตัวรับตัวไมค์ของเขาเนี่ย คือมีเสียงเข้าไป หนึ่งร้อยสิบห้า ดี บี อ่ะ คือถึงจะทำให้เกิดอาการพีคอะนะ คือถือว่าดังมากอ่ะ ถือว่าเซตเดียวก็สะดวกนะครับ ก็คือชาร์จไปทีเดียวเลย ชาร์จเข้าแท่นเนี่ย ก็คือแล้วก็เราก็ไปออกไปถ่ายงานอะไรอย่างเงี้ย สมมติว่าถ้าเกิดแบตไอ้ตัวนี้มันหมดเนี่ย เราก็มาเสียบใส่แท่นเลย ไม่ต้องไปชาร์จทีละตัวอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าแท่นชาร์จมันมีแบตเตอรี่อยู่ รู้สึกจะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์นะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์ เราสามารถชาร์จตัวนี้ได้น่าจะหลายรอบอยู่แหละ เนี่ยในสเปคเขาก็บอกนะว่าตัวเนี้ยมีต่อ audio ได้สามแบบเลยนะครับ ที่กล่องเขามีบอกอยู่ ก็คือต่อผ่านคอมโทรศัพท์ได้ iPhone ได้ที่เป็นหัว Lightning เนาะ ต่อผ่านสมาร์ทโฟนที่เป็น Type C ทั้งหมดเนี่ย อันนี้แจ็ค ที อาร์ เอส สามจุดห้า ตัวนี้ก็จะเป็นพวกกล้องนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ได้ ยี่สิบห้า ชั่วโมงเลย แต่ถ้าเกิดสมมติ on board ก็คือตอน recording ใช้งานเนี่ยคือ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ เปิดต่อเนื่องได้ สิบสอง ชั่วโมงอ่ะ เนี่ยสัญญาณส่งได้ไกล สองร้อย เมตรนะครับ เพราะเป็นระบบ wireless เนาะ สองร้อย เมตร ตัว ตัว ตัวที่ตัวไมค์นะ ก็มี memory อยู่ แปด จิกนะครับ มี memory อยู่ แปด จิก ที่ตัวเซิร์ฟเวอร์สามารถเป็นมอนิเตอร์ได้เลย ก็คือเสียบหูฟังแล้วก็คือฟังเสียงสดๆตอนนั้นได้เลยนะครับ เนี่ย แล้วก็คือ Dual Channel นี่ ตัวนี้จะเป็นสมมติว่าใช้ไมค์สอง อย่างที่ผมบอกไป เกิดใช้ไมค์สอง ตัวรับหนึ่ง ก็คือไมค์ตัวเนี้ยสามารถเซตเป็น แอล อาร์ ได้เลยนะครับ ก็คือให้มันเป็นซ้ายฝั่งหนึ่งขวาฝั่งหนึ่ง แล้วก็สามารถเอาเข้าไปทำในโปรแกรมตัดต่อของเราให้มันเป็นมิติเสียงได้นะครับ หน้าจอก็เป็น โอ แอล อี ดี มีชาร์จไวเลสได้นะครับ แล้วก็มีไมค์ติดเสื้อมาให้นะครับ อืม ถือว่าโอเคนะเพื่อนๆ ก็คือครบเซตเลย ทีนวันนะครับ แต่ถ้าซื้อต้องดูดีๆนะครับ เพราะถ้าเกิดของแท้ต้องมีโลโก้นี้นะครับ โลโก้นี้เป็นตัวแทนจำหน่ายในไทยเจ้าเดียวในประเทศไทยนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆ สินค้า คุณภาพโอเคเลยใช้ได้ เนี่ยเพราะนั้นสมมติว่าเราเก็บแพ็กเกจทุกอย่างหมดแล้วเราก็ใส่ถุงไปเนาะตอนที่ออกไปหน้างานอะไรเงี้ยครับ ก็น่าจะสะดวกดี เพราะว่าตัวนี้ก็นิดเดียวนะ ตัวไม่ได้ใหญ่มากเนี่ย ตัวประมาณสักเนี่ยเท่าฝ่ามือแค่นี้เองนะครับ ไม่ได้ใหญ่มาก ก็พกพาสะดวกครับ พนักก็ใส่ถุงนี้ไปเลย แล้วก็หิ้วไปเลยถุงเดียว ก็สะดวกดีนะ แต่สมมติใครอยากจะใช้ไมค์ตัวนี้ก็ใช้ได้ ก็เสริมคุณภาพเสียงได้อีกแบบหนึ่งสมมติว่าอยากจะซ่อนไมค์อะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้ตัวนี้ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าติดเสื้อได้ก็ใช้เป็นตัวของเขานี่ก็ได้ ก็แล้วแต่สะดวกนะ เพราะไมค์น่าจะเป็นคอนเดนเซอร์ชนิดเดียวกันน่าจะเหมือนกัน แต่แค่ใช้งานได้คนละแบบเฉยๆ ก็คือลักษณะงานคนละแบบ อยากจะซ่อนไมค์ก็แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เกิดใครมีสงสัยอยากจะสอบถามหรืออยากจะชี้แนะก็สามารถทิ้งข้อความไว้ได้นะเพื่อน ถ้างั้นวันนี้ผมก็ขอจบประมาณนี้นะ แต่เพียงเท่านี้นะครับ งั้นเดี๋ยวมีตัวของเล่นอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันอีกเนาะ ก็ช่องบ้านเพลง Studio ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ